ไปแล่นหนี ไปแล่นหนีเลยเด้ เอากิน
นั่นข้าว
นั่นข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้าเอาไปคันมื้อสิเหนียวกันเหนียว
อันนี้อะไร
เขาอัน
เขากำจะเอาอันนี้ผสมเนี่ย เอาอันตีเนี่ย
บ่เขากำนั่นเขากำหวานนั่น
เราเลือกเลย
อันมันจะเป็นข้าวไรเบอรี่ตั้งหากนี่เขากำ
ใช่ครับ
ไรเบอรี่ตั้งหาก
เอาเหรอ
แม่น
ข้าวกล่ำเหรอครับ
อันนี้เขากำอันเขาไรเบอรี่มันจะเป็นเขามีวิตามินแม่นบ่
สีเหมือนกันเลย
เออสีคล้ายเครื่องอันนั้นมันจะออกแดงหน่อยนึง
มาแล้วก็ เอิ้น ยาย กินข้าว
เดี๋ยวเอาซอสไปให้
ข้าวกล่ำนี่ถือว่าเป็นข้าวเจ้าใช่ไหม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ๋อไม่ข้าว
เอานี่ซ้อน
อ๋อ
ซ้อนซ้อน
โอเค ประมาณนี้
บ่คนกล้องเอา
โอ้ย
เอาให้แม่เตียวเลยไม่หาเอาข้าวเหนียวบ่ บ่โอ้เราก็กินแล้วกินต้มเขาเอาขึ้น
เอากินต้มข้าว
มาจะกินเลยต้องสุกออก
ผักบุ้ง
ต้มปลาจ่อม
กินเลยกับนี้คุยใช้กันเลย
อันนี้คือปลาแดกบอง จำลงไป
ปลาแดกบอง
อันนี้สำหรับผู้กินข้าวเจ้า
ได้แล้วเป็นข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าค่ะ มันต้องรวมกันอาหารเข้ามาเนี่ยยุ่ง
เอากิน กินแซ่บกินเนาะ ลาบหัวขวดได้
เอาหัวไก่เอาเข่าที
ได้ยินบ่
เออกินรส
ผู้ใดกินคำใหญ่อยู่ในนี่เบิดเลยเด้อ
ไม่
คำใหญ่คำหน่อยอยู่หันเหมือนกลจะนาดภาคไทยกับเขาไปหันละ
ตะกี้เจ้าสมัย นั้นที่พกได้ครับมีตะกวนจะได้กวนจะได้
แต่แม่นตัว หนัง16น้อยกลจะนาดภาคไทยกลจะนาดให้เสียงภาษาไทยนี่
เนี่ยลูก
อันนั้นสิว่าติ
ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ภาษาไทยก็ได้ เสียงผู้เดียวภาค
แม่น
นี่มันดีเลย
แม่น
นี่มันดีหรอก
ฮะ
แมงดา
บ่แม่นได้หลวงพ่อใหญ่บิณฑบาตมาเด้อนั่นก็เลยบ่ได้แต่งใส่เอาเที่ยหลังหาสันเพชรเด้ก็เอาไปไว้ให้ตัว ให้แม่จ้อยให้แม่จ้อยสิ เดี๋ยวแต่เอาแต่หลวงพ่อใหญ่ว่าไว้
รอหมอเขาหัน
โอ้ยหมอหาม
หามท่านกินนะ
อ๋อ
หามท่านกินเลย
ว่าเป็นก็หมอหามอาจจะ
ห้ามบ่ให้กินเบาหวานโอ้บ่ให้กินของหวาน
อาจจะ
แค่สั่นตัวปากคนจะน่าปากไปทวงกัน
ในขันพิจารณา
ในขั้นพิจารณา คนเดียวเบิ่งเจ้าที่จะไปกินเลี้ยงข้าว
เยอะ
กินยังวันเดียวเบิ่งอยู่ เอาเลยไข่ปลาโลไข่ปลาโลสำหรับข้าวเจ้า
ได้หมดครับ
เอ๊ะ
กินข้าวไม่ได้
ได้ทุกอย่างนะ ได้อยู่
ไอ้กินข้าวเนี้ยเป็นอะไรได้ถ้าข้าวเจ้า
ได้อยู่ค่ะ
ร้อน
เหนียวก็ได้ ป้อนน้องเด็กคนนี้ เอาไม่ป้อนน้องเลย
หากินเขียดเหรอ กินเขียดกินได้ไงอ่ะ
โอ้ อ้าปากแล้ว
กินได้ไงเนี่ย อ้าปากเคี้ยวเลย
หากินยาก
เราก็ก่อนใส่ปากแล้ว
มันหากินยาก
ย่ำเลย
แต่บ้านผมไม่ค่อยมีคนหาไง มันสมัยก่อนเนี่ยกิน
ถ้าทางเขาบ่มีอย่างเช่นเขาไปตลาดลาวจะมีทุกอย่าง ตลาดลาวมีทุกอย่าง
เขาแล้วบ่
แน่นอนในตลาดลาว
แม่นพื้นเพของเราจะมีทุกอย่าง
ของแปลกๆก็มี
แม่น มีหอดบาง
ยกขึ้นกันเลย
ลาบบาง
แนวคือ คนเราคนเกิดทุกคนถึงแนวคือยิ่ง
ให้แกแกล้งคนนั้นเลยเจ้า
เอาใส่จานน่ะโจ๊กกินเอา
เอาไว้เด้อบ่นั่นเด้อมันเจ้าโจ๊กออกใส่จานบัดเนี่ย
เนี่ย
สิกินโจ๊กออกใส่จานให้เป็นเขาอ่ะ
ไม่ได้เขาบาเขาบาเขาหลง
ลาจังซั่นล่ะ
เขามาเขามาเขามา
เขาบาเนี่ยว่าโอ้ยเขาไม่ได้หลงเขาก็หลง
นี่บ่ ได้ยินโตไหม
เออพอยิน
ไปกินน้ำกินแม่ย่างไปแล้ว
ง่ายนะ
กินอยู่เจ้า
น้ำผมว่ามาส่งน้ำหวานน้ำมาส่งทีเดียวนึง
ว่าเดี๋ยวมาอยู่ข้างใน
บ่มา มาทีเดียว เดี๋ยวมาก็เข้า
เนาะมากินหนึ่งก้อนมาเดียว
มาก่อนถ้าจะบ่กินของเราว่า
แม่น ดีดีเด้อกันมือกินน้ำ กันมือว่ากินน้ำเย็นเอง <laughs> ดังตัวเอง
ดูเรื่องเอา
เอาแม่ เอากำเจียวมาแม่หาเฮาเนี่ย แม่รักอยู่มั้ง
ปิ้งปลาโดปลาคอน
ปับปับได้เลย
ที่ไล่ตียังถึงขึ้นด้วยคนเดียวมาที่นั่น
ปลาโด
ตีเอาจำช่อง
ปลาโดปลาขาวปลาโดโตมันแกงหัวมันเห็ดปลาแดกมันตัวใหญ่นี่มันปลากอเนาะปลากอบ้านเฮา
ไม่ใช่เห็น60
ใจ60คือเขาตีเขา ยาวไปเลยต่อยผ้าสอยผ้าไปเลยแค่นึงเท่าไร120
ต้องกินบ่แม่
120
อืม
ยาว120กว้าง
ผู้ตายผู้เฒ่ากัน แล้วน้ำอ่อนบักม่วงก็จ้าคำสุดท้าย
แล้วก็ไม่เขา
อืม แม่แจ๋วเต้าละติดตรงนั้น
ฟักทอง
นี่นะ
ครับ
แม่แจ๋วขึ้นมา
ขนุนละ แม่กินขนุน
นี่หมกหยังกินเนาะ เป็นหมกปลาหมก
วันนี้ไม่มีปลาซิวนะ
มันบ่มีปลาซิว
หมดสต็อก
มื้อนี้กินบองปลาแดกกับลวกผัก
พะโล้มา
ปลาเขาบ่ได้ไปหรอกมาห้องอยู่นี่เหมือนหนองปลาหนองอึ่งหนองหยังกระซังแบบผักมีที่ใบ มาอยู่เฮียนใหญ่เหมือนล่ะกินด้วย
อาหารทะเล
อย่างน้อยย่ำเห็ดก็กินเห็ด
มันเห็ดกินเห็ดนะมาใหม่กินมาใหม่
แม่นเป็น
ปลากินปลา
ต้มปลากรอบ
อร่อยนะ
มาอยู่เนี่ยบักบัวกิน
แม่น
คนได้เรื่องตักมาทาน
เอาเพิ่นก็เฮ็ดมาวัดมาว่าเนาะ มันมีแนวใดเพิ่นก็เอาแนวมาวัดมีแต่แนวดีๆ
เอาไปกินกับของ
ของแม่แจ๋ว เอาก็ไม่หามาหรอก มันก็มันหอมบ่ค่อยมีเลยเนาะ
เจ้า
มาถูกข่อยมีต้นนึง
อืม
เขาแล้วตัดมาเป็นของปีนี่แหละมันไม่ไง ข่อยเรียกเอาต้นนึง
ว้าว
นะเวลาเป็นกัน
มันบ่แม่นเป็นหมู่กันดอกกันบักอันนี้มันก็สิมันล้างถ้วยกับบัดเนี่ย มันมารุ่นหมู่
ใส่ใส่ใส่
วัตถุยาง
อย่าง
ตักมาสิกิน
มีพริกหน่อยเนาะเดี๋ยวปลา
นี่สวยบ่
มีพริกหน่อยเดี๋ยวเลย
คุณสง
คุณสูงหลาย
ของหลายอยู่นี่นะ
ฟังตัวนี้สวย
พูดใส่ใส่ กินเหมือนหมูม่วงจะกินข้าวเหนียว
ให้กินแต่บักม่วง ให้กินแต่ม่วง
นี่มันมีสายป่า ผักบุ้ง
เขารู้ว่าบำรุงสายตาไปกินหลายๆ ก็ไปเก็บมาตั้ง อ่อนดีก็ไปบัดนี้ก็เก็บมายาวกัน ตัดอีก
อืมครับ
แล้วเหมือนว่าอ่อน
ตัก เอา อันไหนมันเป็นไม่กิน เอาอยู่
อะไรอยากปนปลามันหาปลาอยู่แต่ก็บ่มีปนปลาหรอกว่าจะ บ่ได้มา
หันใจกล่องนะ หันใจกล่อง
มีคนมากล้องด้วย
มา
เดี๋ยวรอ
เออคนไม่กินของ
แม่เตียวเจ้าคือบ่นี่ไปจำแม่เตียวคือเจ้าบ่เอาข่อยเจ้าบ่เอาเลย
ชอบ
ตอนนี้บ่
คนละทาง
ไหวไหมพี่บอยวันนี้
เอาตอนนี้ตอน
ส่วนคนละทาง
เอาตอน
ส่วนคนละ
หมกปลา
ก็หมดเนี่ย
บองกับบ่แม่นบองหน่อยได้อย่างก็กูเรียกว่าสิไปเอาเกี้ยวโอ้ยบ่เอาเลย
มันหาง่ายไปเชื่อ
ข่อยบ่เฮ็ดแต่เกี้ยวข่อยเลย ปลานี่มันหยังแม่ ลอกกีออกดูบ่เอา
เออแม่นอยู่
กีดูออกดูง่ายๆดูใน
บ่เอาแล้วมัน
บ่เอาเลยกีออก หัวมันบ่เป็นตาดีก็บ่เอา
น่ะ
วันนี้ไม่มีใครเคยเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะ
เมื่อวานมีหน่อไม้
หน่อไม้ต้ม
หวานมีอยู่ ก็มันนอนเพื่อเอามาหวาน ไม่ใจหวานเนี่ย
สองหลัง
เนี่ย
ของ
เอามาส่ง
มีหวานไปสอบเอา
เนี่ยเยี่ยมไว้ไหน
กินแล้วกินต้องอีกอ่ะ ไม่ใช่ทำไม
เอามาแล้วมันไปทำงาน
ตรง
ครับ
80กว่าแล้วเนาะ
โอ้
เอามาแล้วเขาหน้าเขาหลัง
ลงหน้าลงหลังกันเด้
เขาหน้าเขาหลัง
แต่ว่าคนเขาก็
เดี๋ยวไอ้น้ำเนื้อก็
ก็ได้ใส่
ตัวลง
เออใส่
หน้าเขา
กินเรื่องนี้กินซ้ำอีก
แต่มันเห็นข้างมือก็แบบว่าน้ำลูก
เยี่ยมหนา
เอาหมดอ่ะ โลกก็บุ้งถึงกินหมด
นี่กินเห็นแล้วโยเป็นเด็ดขาดแล้วตัวบุ
ไปบุ้ง
เออ
ไปบุ้ง
ให้อยู่ดอก
ตรงนี้กับเจ้า
ดีใจนักอยู่ดอก มาโต้กันเจ็บ คนใจจริง
บ่ว่าอันนี้
เอาโหลด
เอาเดี๋ยวเอา นี่เหรอ
เนี่ยเอาใส่มือเอาใส่ถุงยาง กินหลายโลด
เจ้าก็
กินหลายหลายวัน
บ่เอา
นะเหลือเหรอ โอ้ไม่น่าเลยเนี่ย
พี่ยุบพี่ตัวนึง สองไปดู กินผักบุ้งมันจะถึงด้วยผักบุ้ง
ผักบุ้งอ่อน
แม่ก็เจ็บตาแม่ล่ะก็ มันปงยอดอ่อนๆบ่ก็เก็บมาย่างขายนี่มันก็มาตักเอาเอาแต่ยอด
เอาแต่ยอด
แม่น
ข้าวต้ม
หางอ่อน
บ้านไปกินเงี้ยอีหลัด อะไรกันมา ผักสดจังหวัน ผักบุ้งขาวงาม
ผักบุ้งขาวงามตัว ไปเก็บมามื้อนึงมันบ่โตเลยมันบอกว่าคือตัวนั้น
เขาทำเองเลยนะบ่อย
ตลาดมา
มาจากตลาดเขาทำเอง
ใช่ชาวบ้านเรา
เอามาส่งตัว
บ้านเอาผักหวานเอาไปแกง
ขนมอร่อยนะ
ที่กี่ผักหวานหวานเอาไปมั้ง
ติ
เดี๋ยวนี้จะมีผักอย่างอื่นมาขนาดออมไก่ คำเราบ่ทันเฮ็ดอีหอมมึงตั้นบ้านตั้นเมี่ยงมึงบ่ทันเฮ็ดอยู่
มันก็เป็น3 ทุ่ม
มันปั่นเจียงแกงนั่นเป็นก่อยไปขัวให้เม็ดไก่แหม ผักหวานเหลือที่กี่ใจเอาจากบาทเดี๋ยวนี้กูบ่เอาหรอก มึงเฮ็ดหมด
จะมีผักหวาน
อันผักหวานเก็บมาแต่เฮียนลางแม่งามค่ะ มีใบออกหมดเพิ่นเอาปุ๋ยใส่เขาผลเพิ่นสิเมียเพิ่นเก็บเอา บาดนี้เอาไปบ่หมดก็ข่อยกับยายนุ่นห่อบักใหญ่ยังบ่ตีกีบเนาะ
ปานนั้น
เอาไปที่หลักหมู่บ้าน
เฮียนลางไหน
เฮียนฝรั่ง
โอ้เนี่ยแหละแม่
ที่อ้ายเป็นผู้ปลูกเอาในน้ำพอจานจะดีนะ
เอาในเนี่ยเอามาให้บักหลายค่ะ
เอาต้น เอาต้นน้ำพอจานจะดีโลกานะ มันบ่แมันไป
เขาอีหน่อยเขาเอาใจเอามาให้ว่า
นั่น กินบ่มื้อ อิ่มแล้ว
แซ่บอยู่
แม่หาแล้ว
ย่านกุ้งน้อยไต้ออกเลยกับกุ้งหยาอะไร
อืม
เมียรถเมียรถก็ฝันเลย วันเนี่ยแตวหัวก็แตกมากยายก็มาตัวมันก็แตกไปน้ำหัวพอไอ้จัน หมู่หนึ่ง มันแล่นไปรัวกันยายว่าหมู่หนึ่งแล่นน้ำหัวพอจัน เสียตีโตเนาะไปบุญตีโต ตอนนี้ก็ไปเห็นหัวก็เอื้อนมันบ่ว่าเกิดไม่เป็นแลนกับเพื่อนหมด ไม่ได้เป็นไรหรอก
แต่กินสวยแล้วล่ะอันนี้ กินเที่ยง
แต่บางทีดูไปสู้ หมกปลาคุณ
ไก่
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 โอ้ยไก่กับไก่เถอะนะว่าสั่น
เหมือนหมกปลานะแล้วนึกว่าหมกปลา
ตอนใหญ่
ไก่กินมือ มันโครงเนาะ
ไม่ได้ลูก
โอ้เจ้าเหรอแม่
ข้าวต้มมะม่วง เอ๊ะใช่หรือเปล่า
ผสมผสาน
ต้มไม่ข้าวเหนียวอย่างเดียวนี่ ข้าวต้มมันจะคือไหมเนี่ย
ลองดูพี่ก่อน
โอ้โหมันก็กินได้เลยอะ มันจะเข้ากันไหมเนี่ย
แน่นอน
มันลงความสะพุงหมดมองเดียวกัน
มันจะกลมกล่อมกว่า ข้าวเหนียวมูนเนี่ย
สุดยอดเลย ลองดู
ไม่ลองนะ
ไม่ลองไม่รู้เลย
ขนุนอร่อยกว่า
หวานปะ
หวานครับเป็นหวานเลยสุกเต็มที่เลย
อืม
ไม่รู้ทานอะไร
กูเจอเป็นเอานี่มา ว่าป่าเนาะ
เออ
คนที่บิณฑบาตจึงจะได้อันนี้เพราะว่าเป็นของร้านค้า ทุกมื้อก็จะพอกินแต่มื้อนี้มันอร่อย
บอก
อืม
บอกว่าไปที่บอกไปที่
จับเลยเนาะ
จะบอกว่าที่มันยังไง ว่าแล้วทดสอบกัน
อืม อันนี้มันสูงปลา
ตัวได้
ฮะ
หมกไข่ปลา
ไม่ใช่
หมกไข่
ไม่ใช่หมกพัน
โอ้ เหมือนกันเนาะ
ไข่ปลาไปหาที่ไหนกันเนาะหาได้ตลอดเลย เป็นช่วงฤดูวางไข่เหรอ
แมน
ก็เลยหาง่าย
ช่วงฤดูวางไข่ไข่ปลาเยอะตอนเนี้ย
ไปซื้อไม่จากตลาดมันหมก แล้วจะซื้อนั้นเป็นไข่
แม่เขาก็เฮ็ดไข่ออกไว้ผู้ที่ซื้อมาหมก
ซื้อไข่ซื้อมาหมก
เขาเข้าตลาดเขาก็ซื้อมาให้ดอก ก็คือเนี่ยแล้ว มันนี่เรามาต้องเป็นแม่ เขาไปป่าเราเป็น
ก็เราเห็นที่ไหนอยู่ป่าของเรา เก็บเราเก็บเอาของดาวสูงไป
แม่
จาก
โอ้สิปาดมา เพิ่นเอา
ถ้าคน แก่อายุ 70 80ลองดูว่าจะอร่อย แต่ว่ามันจะกินง่ายแล้วก็
เอาโจ๊กดีกว่า
ทำไม
ไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ใช่
ข้าวต้มมันยังได้เคี้ยวอ่ะ
แบบว่า รสชาติมันก็เหมือนกันนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะ
ครับ
มีกลิ่นมะม่วงกลิ่นผลไม้ผสม
อืม
อันนี้มันก็มีกลิ่นกระเทียมนะกลิ่นหอมกระเทียม
ช่างเขามาใช่ไหมช่าง
หือ
ช่างมาทำอะไรใช่ไหม
ใช่
เขาจะตั้งหน้าร้านใช่ไหมตั้งร้านขึ้นไปเลย
ใช่
จะเปลี่ยนเป็นเหล็กใช่ไหมครับ
ผม
ไม้แบบเดียวไม้โครงสร้างไม้ที่เหลืออยู่นี่ เอาเหล็กเสริมซื่อๆไม่พังลงเลย
อ๋อ
แค่มัน
เพราะว่าโครงไม้ยังดีอยู่นะ
แม่นนั่นแหละก็แต่ตรงไหนมัน
อืม
มันอ่อนลงมันไม่แข็งตัวก็เอาเหล็กเสริม
อืม
มันได้เอาเหล็กเสริมยึดขึ้นไปอยู่เดียว นี่เดซัง